อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาพบอีกร้านนะครับครับแนะนำชื่อร้านเลยครับผม
ค่ะ อ่าบ้านย่าการ์เด้นนะคะ
ครับขอเบอร์โทรครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้
ครับ add ไลน์ได้นะครับผมอันนี้มีค่าส่งไหมครับผม
ค่ะ มีค่าส่งหนึ่งร้อยบวกยี่สิบ
อ๋อยี่สิบนะครับผมวันนี้มีไม้อะไรมานำเสนอบ้างครับ
ค่ะ มีเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ด่าง ซะส่วนใหญ่
นะครับ
ค่ะ มีไม้เขียวบ้างค่ะ
ไม้เขียวบ้างนะครับ
อันนี้นี่เป็นกุ้ง
เอาเริ่มจาก
กุ้ง อันนี้กุ้งเขาหลุดด่าง อันนี้กระถางละยี่สิบ
อุ้ย ราคาน่าจับมากเลยครับนี่ยี่สิบบาท
<laughs> อ่า แล้วก็อันนี้มันจะเป็นมอนเตอร่าหน้าแคบ ใบเขาจะเป็นยาวๆแบบนี้แต่เขามีรู อันนี้เขายังไม่เต็มฟอร์ม
อ๋อ
ใบเขาจะใหญ่มาก ยาวเป็นศอกเลย
อืม
ค่ะ อันนี้กระถางละห้าสิบบาท
อ๋อ ราคาน่ารักนะครับนี่
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโอกินาว่าห้าสิบบาทเหมือนกัน
โอ้
อันนี้จะเป็น อี พี อี พี Marble อันนี้ตัววางข้อ อันนี้สามสิบห้าบาท
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นอาคูมินาต้าด่างเหลือง อันนี้ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เป็นไม้ยอด
ร้อยห้าสิบนะครับ <coughs>
ใช่ ตัวนี้เขายังไม่ค่อยมีใครมีจำนวน
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นไหลเหลือง ไหลเหลืองสามสิบห้า
ครับ
แล้วก็มาภูฉลุด่างเหลือง อันนี้ไม้สองยอดเป็นไม้ตอ
นี่นะครับ
ใช่
ไม้ต่อ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นต่างด่าง อันนี้จะเป็นตัวธรรมดา
จังด่างอ๋ อ
อันนี้สามร้อย
สามร้อยนะครับถ้าด่างเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นจ่างแคะ จ่างแคะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
เขาจะจะเตี้ยจะไม่สูงไปมากกว่านี้
อ๋อครับ
อาจจะสูงกว่านี้หน่อยนึง
อืม <coughs>
แล้วก็มีกวักมรกตแคะ อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ อันนี้ทองอำพันทองอำพันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท อยู่ในกระถางหน้าสิบ
โอ้ กระถางใหญ่นะครับเนี่ย
ใช่ กระถางใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบบาท
เป็นเป็นไม้ร่มใช่ไหมครับ
มันจะเป็นไม้แดดแดดร้อยเลยเลี้ยงแดดยิ่งเลี้ยงแดดเยอะ
ไม้แดด อืม
สีเขาจะออกเหลืองเยอะ
อ๋อคือสีเหลือง่ขอบขอบนี่ใช่ไหมครับ
ใช ใช่ใช่ค่ะ สีเขาจะเข้มสวย
อื
แล้วฟอร์มเขาจะเป็นเหมือน
ม
เหมือนช่อดอกไม้อะ
อ๋อ
ใช่ แล้วเขาเลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาก็จะแตกกิ่ง จะสวย อันนี้
อืม
ยิ่งยิ่ง ยิ่งเลี้ยงนาน ยิ่งสวย
อ๋อครับ อ่า
ก็
เอาเอาเอาข้างล่างก่อนดีกว่านะครับข้างหน้าก่อนเนาะ
ข้างหน้า อันนี้กวักมรกตด่าง อันนี้ก็ถางละสองร้อย
นี่นะครับ
ใช่
ชำใบใช่ไหมครับนี่
อันนี้วางใบ
วางใบนะครับนี่
ใช่
โอ้ด่างสวยนะครับนี่
ใช่
สองร้อยคุ้มนะครับเนี่ย
สองร้อยบาท ค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นบุษราคำหลุด หลุด หลุดเขียว อันนี้ไปที่ห้าสิบบาท
อืมสุดเขียวนะครับ
ใช่อันนี้มันจะมีขีดนิดนึง เอาไปลุ้น เผื่อ เผื่อลุ้นเขาเปิดใบ ใบด่าง
อ๋อนี่ครับมีขีดหน่อยหนึ่ง
ใช่มีขีดนิดนึง อันนี้
อันนี้
อันนี้รวยล้นฟ้า
อันนี้นี่ใช่ไหมครับ
รวยล้นฟ้าแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
ใช่ อันนี้กวักพระพรหมด่างเหลืองสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ ครับอยู่ในกระถางสีขาวเลยนะครับนี่วางวางได้เลยนะครับนี่
ใช่ ในกระถาง อันนี้จะเป็นเงินหนา
เงินหนา
เศรษฐีเงินหนา อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบสองกระถาง
สองกระถางนี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
โอ้คุ้มมากเลยนะครับนี่
<laughs>
ราคาดีมากเลย
กระถางละร้อยห้าสิบ
เอากระถางละร้อยห้าสิบ
อ่าใช่สองกระถางนี้จะกระถางละร้อยห้าสิบ
<laughs> เอากระถางละร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเบอร์เบิลหมาก เบอร์เบิลหมากห้าสิบบาท
อ๋อ ห้าสิบบาทนะครับ ด่างด้วยนะครับนี่
ใช่ อันนี้จะเป็นออโรราอันนี้หนึ่งร้อย
ครับ หนึ่งร้อยนะครับ
ออโรราชมพู
ครับ
อันนี้เป็นวินสันลูกผสมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม อันนี้ที่บ้านผมก็มีนะแต่เขาแต่ว่าใบเขาไม่ยาวขนาดนี้แต่มัน
อันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะผสมหงสา
อ๋อ
ใช่ วินสันผสมหงสา เขาก็จะแบบใบเรียวๆเหมือนคล้ายๆหงสา
เนาะใบเรียวๆเลยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าบินวินสันที่บ้านนะใบจะใบจะกลมๆกว่านี้
ใช่ มันมีหลายหลายตัววินสันอยุธยา
นะ
วินสันสิงห์บุรี ที่บ้านมีวินสันสิงห์บุรีแต่ยังไม่ได้แยก
อืม อ๋อ
ใช่วินวินสันสิงห์บุรีจะแพงกว่านี้
ครับ อ๋อ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่
อ่า
อันนี้จะเป็นมะยมเงินมะยมทอง อันนี้เขานอนเขาหลับ
ใช่นะครับกลางคืนเขาจะหลับ
ใช่ใช่
กลางวันเขาจะกางใบนะครับ
ใช่ กระถางละหนึ่งร้อยมีอยู่สองกระถาง
อืม นี่นะครับ มีสองกระถางนะครับ
ใช่
หัวใหญ่นะครับนี่
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเลี้ยงยากอยู่นะครับนี่
<laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นอโกนิมา อ่า
ครับ
ขันหมากราชาแดง
ขันหมากราชาแดงนะครับ
อันนี้มีอยู่สามต้น สามร้อยบาท
อืม นี่ครับสามต้น หนึ่งสองสามนะครับ
ใช่
สามต้น
ใช่ อันนี้กวักกระถางละหนึ่งร้อย
กวักแคะนะครับกระถางหนึ่งร้อยนะครับ
กวักแคะ
นี่นะครับ
ถามได้นะคะ
อ่า ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ต่อเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ไปที่ก้ามกุ้ง
นี่นะครับกล้ามกุ้งนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ก้ามกุ้ง
เนาะ
ไอ้ก้านส้ม <laughs> ก้านส้ม
อ่านั่นนะครับผมก็เคลิ้มไปด้วยแล้วเนี่ย
ก้านส้มแปดสิบบาท เอ้ย หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนะครับก้านส้ม
ก้านส้มก้านส้มหนึ่งร้อย กระถางละหนึ่งร้อย
อืม มีสองกระถางนี่นะครับ
กระถาง แล้วก็มีหน้าวัวหัวใจ อันนี้สองร้อย
อืม นี่ใบก็เหมือนรูปหัวใจจริงๆนะครับเนี่ย สองร้อยบาท
ยิ่งเลี้ยงกระดูกเขาก็จะยิ่งชัด อันนี้ยังเล็กอยู่
อืม ตรงนี้นะครับ ตัวกระดูกมัน
ใช่ อันนี้จะเป็นอโมนาด่างหรือพญาเสือโคร่งด่าง ตัวนี้สามร้อย
สามร้อยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีกุมารดำ กุมารดำแปดสิบ
อืม ครับ
แล้วจะมีกุ้ง กุ้งต้นนี้ไปที่ห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
พร้อมหลัก
ผมหลักเลยนะครับ นี่วางได้เลยนะครับนี่
ใช่แต่ใบนี้เขาหลุดด่างหน่อย นอกนั้นเขาด่างหมด
อืม มี มีใบนี้นะครับที่ไม่ด่างนะครับ
อันนี้ฟิโลใบเลื่อย ฟิโลใบเลื่อยนี้เปิดชมพูแล้ว
อันนี้ผมมีอยู่ต้นนึงแต่ว่า โอ้โห ไม่รอดอ่ะ
อันนี้หนึ่งร้อย
เลี้ยง เลี้ยงยากมากเลย แต่ แต่เลี้ยงได้นี่
ไอ้พวกนี้ พวกนี้อ่ะไม่ชอบ ไม่ชอบแฉะเขาชอบชื้น
อืม
แต่อย่าไปเลี้ยงน้ำเยอะ ใช่
อ๋อ
อาทิตย์วันวันรดน้ำวันเว้นวันก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
สงสัยผมน่าจะ จะ จะแฉะมากอะเพราะอยู่กัน
น่าจะแฉะ
ใช่ครับ
อันนี้มอนเตอร่า มอนเตอร่าอัลโบ
นี่นะครับ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ นะครับ
ใช่ อันนี้
นี่ไง ลูกลูกค้าเอฟไปแล้วใช่ไหมครับนี่
อันนี้ เอฟ แล้ว
<laughs> สวยด้วยนะครับเนี่ย
<laughs> อ่า แล้วก็อันนี้บุษราคำด่างเหลืองค่ะ
อ่า
อันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท
อืม ครับ
ด่างทุกใบ อันนี้บุษราคำฟูมินค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทเหมือนกัน
อ๋อ ครับ เดี๋ยว
แล้วต่อไปก็จะเป็นพี่นาคเขาหลุดหลุดด่าง
อืม
อันนี้จะด่างนิดนึงใบใหม่
ครับ
เป็นพี่พี่นาคคาราเมลนะคะ
นี่ครับ ด่างนะครับ
อันนี้หนึ่งพันหกร้อย
ครับ โอ้ พันหกร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย แล้วจะเป็นก้านส้ม ก้านส้มนี้ด่างนะคะ ใบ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 แรก มันจะเป็นไม้วางข้อ ไม้วางข้อแล้วเปิดด่างมาใบแรก
อืม
อันนี้ด่างหลังใบด้วย ด่างหน้าใบนิดนึง
ครับ
แต่ใบใหม่เขาหลุดด่าง ใบใหม่เขาจะไม่ไม่ไม่ด่างเนาะแล้วก็มีหลอดใหม่มาแล้ว
อืม
อันนี้หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ครับ พันแปดแล้ว อ่า เดี๋ยวสักครู่นะ อ่า ครับผม
ไวโอลินนะคะ ไวโอลินตัวละสามร้อยห้าสิบ แต่อันเนี้ยเขาจะหลุดหลุดเขียวหน่อย แต่เขาซ่อนเหมือนเขาจะสลับด่าง
อืม
สามร้อยห้าสิบ ไวโอลิน อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน
ครับ
แล้วมาที่ Pink Princess Galaxy ตัวนี้จะเป็น Galaxy ราคายังสูงอยู่
อ๋อ
อัน อันนี้กระถางที่สองไอหกร้อยห้าสิบ
กาแล็กซี่กับธรรมดามันดูยังไงครับ?
Galaxy เขาจะเป็นใบเล็กเรียว ถ้าถ้าตัวธรรมดาเป็น
อ๋อ
Marble King อ่ะ เขาจะตัวใหญ่กว่า ใบใหญ่กว่า
อ๋อ
แล้ว Galaxy เขาจะมีลายกระจาย ลายเขาจะละเอียดกว่าค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ อันนี้ แต่อันนี้เขาเขาติดชมพูเยอะ
อืม ออกชมพูเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้ค่ะสักครู่นะคะ แล้วอันอันนี้วางข้อเอง อันนี้สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว